สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ammy StoryChannel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะลูก
เอ่อสวนน้ำที่พัทยาสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์ก
ไม่ใช่
มันมันมันใช
เขาเปลี่ยนลิขสิทธิ์แล้ว
่
เขาเป็นสวนน้ำโคลัมเบียพิกเจอร์ นี่ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมไปขึ้นเครื่องเล่นกันนะคะ ทุกคนก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก่อนขึ้นเครื่องเล่นหนูไปโดดน้ำมาก่อน
<laughs> ไปกระโดดน้ำเปียกมาแล้วค่ะทุกคน โอเค ไปขึ้นเครื่องเล่นกันดีกว่าค่ะ ไป
ไป
ไปแล้วลูก
ตรงนี้
เข้ามาสวนน้ำแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า แล้วคือน้องแชปเปอร์อยากไปเล่นยัง
อยากแล้ว
แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนเนี่ย
ไปเปลี่ยนชุดเสื้อผ้า
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
จ้า
วันนี้ชุดว่ายน้ำไว้ไหน
กระเป๋า
ไปไหนเนี่ย <laughs> ไปไหน โอ้โห เด็กคนนี้ดื้อมาก หน้าตาสดชื่นมาก
สดชื่นมากแบบจะจะเป็นลมวูบลงไปแล้ว
<laughs> เออแดดมันร้อนเหรอ
ใช่ร้อนมาก
<laughs> ต้องบอกว่าอากาศแรงมากค่ะทุกคน คืออากาศแบบค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะ ตอนนี้เราก็กำลังไปเดินหาที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ยังหาไม่เจอเลยค่ะ เท่าที่คิดคิดว่าเราน่าจะใช้เวลาอยู่ในนี้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงได้ โอเค ไปค่ะ
กลับบ้านมาตัวดำแม่
แชมป์แชมป์ตกใจเหรอ ยืนได้ไหมถึงไหม
ยืนได้
อ่ะรอถึงเหรอ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นด้านบนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องมาเอาห่วงยางก่อน เพราะว่าที่เราจะเล่นเนี่ยมันจะต้องใช้ห่วงยางแบบนี้นะคะ นี่ไปทีละสองคน แต่ว่าที่เนี่ยมันจะมีแบบไปสี่คนด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแบบสองคนก่อน ต้องใช้สองอันหรือเปล่า เราสี่คน นี่ จะบอกว่าใหญ่มากค่ะทุกคน นี่ อันนี้อุปกรณ์เตรียมตัวที่จะขึ้นไปข้างบน แชปเปอร์คะขึ้นมาดิ แชปเปอร์ มาเร็ว วู้
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
เย็นเย็นมากเลยเหรอ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นชั้นบนนะคะทุกคน ทางขึ้นเวลาที่เราจะขึ้นไปชั้นบนเนี่ยเราก็จะต้องเหนื่อยอยู่แล้ว ถ้าเราอยาก ให้มันลงมาลึกๆเราต้องแบบขึ้นไปสูงๆ ดู อ๋อ โอ้ยพี่แบม อุ้ยร้อนเท้ามากทุกคน อันนี้แค่ เดี๋ยว โอ้ยแค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้โหลง อันนี้ถึงข้างบนแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศข้างบน ดู โอ้ my god โอ้พี่แบมเตรียมรอแล้วอะ เราอยู่สูงสุด แบม แบม กำลังเตรียมลงข้างล่างแล้วค่ะทุกคน เปียกตั้งแต่ยังไม่ได้ไปอ่ะ ดูดิ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะน่ากลัวข้างล่าง มองไม่เห็นเลย
ไม่น่ากลัวหรอกแม่แม่เชื่อดิ
โอ้ย ลื่นดีกว่าที่เดอะมอลล์อีกอะเดอะมอลล์คือไม่ลื่นแล้วโอ้ย
แต่สนุกนะ สนุกนะแม่
โอ้ใจจะวาย เฮ้ย มันเหมือนตัวจะลอยอ่ะ โอ๊ย ทุกคนเมื่อกี้เหมือนตัวจะลอยจูหลุดออกจากห่วงยาง ไม่ทันชัปเปอร์ โอเคตอนนี้มาอยู่โซนเด็กเล่นแล้วค่ะเดี๋ยวน้องชัปเปอร์จะพาไปเล่นนะคะ โอเคเมื่อกี้นี้ลงมาเป็นไงหวาดเสียวไหมลูก
ไม่
ไม่หวาดเสียวเลยเหรอแต่แม่แอมกลัวมากเลยนะ
น้องผู้ไม่กลัว
<laughs> โอเคไป โอ้โห เล่นอันนี้เหมือนจะชื่นใจกว่าปะ ฮะ จะชื่นใจกว่าไหมเล่นอันเนี้ย เดี๋ยวเราไปขึ้นสไลเดอร์ด้านบนกันนะคะทุกคน คือตอนนี้เรามาอยู่ตรงโซนเด็กเล่นนะคะ เป็นเครื่องเล่นของเด็กๆนะคะ เครื่องเล่นของผู้ใหญ่คือน่ากลัวมาก เดี๋ยวเรามาเครื่องเล่นของเด็กดีกว่าค่ะ น่ารักมากค่ะทุกคนนี่ โอ้โห เดี๋ยวเขาก็จะมีอีตัวเขียวๆตัวนั้นนะมันก็จะปล่อยน้ำลงมา ต้องรอน้ำเต็มก่อน อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนจะปล่อยน้ำแล้ว ไปเลยดีกว่า อ้าวแจ๊บไปนู่นแล้ว แจ๊บ ทางเดินไปฝั่งนู้นหรือเปล่า อ่า นี่ไง ไปโผล่อีกฝั่งนึง เฮ้ อ่ะ โอ้ ไป ไปไหนดี อ้าว ทางตัน เราต้องหาทางออกอ่ะไปครับ เดี๋ยวน้องแชปเปอร์ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวแม่แอมตามไป ถึงแล้ว เย้ นอนลงมานอนลงมา นอนลงมา เฮ้ย เอาไปไปไป ไป เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสไลเดอร์สีดำกันนะคะทุกคน ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าว่ามันขึ้นอยู่ตรงไหน โอ้ย ทำไรอ่ะ ยิงเลยปิ้ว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 เลยยิงหาใครอ่ะ หาใคร ไปเลย ตอนช่วงช่วงนี้มามีแต่พวกเราโยนไม่ลงสักทีไปสิบรอบแล้วนะ เอาใหม่เปล่า เอาอีกเอาอีก ไม่ยอมคนไม่ยอม อ่ะเตรียมไปเสี่ยวด้านบนต่อ <laughs> ขนาดใหญ่ นี่ค่ะลงตรงนี้นะคะทุกคน เออโอ้โหเขาบอกว่ามันมีนะจอผีอยู่ข้างใน น้องแชปเปอร์อยากขึ้นมากแต่ว่า แม่มกลัวแชปเปอร์
ไม่กลัว
แต่ว่าไม่กลัวเหรอ แต่แม่กลัวนะ
ไม่กลัว ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น โอเค ไม่กลัวก็ไม่กลัว
แรปเปอร์จับให้แน่นนะรู้เปล่า
แชปต้องจับแน่นๆนะห้ามปล่อยมือนะ
โอเค
โอเคไหม
เฮ้ยไอ้คนข้างหลังเขาไม่เห็นอะไร
ไปแล้ว
เฮ้ยข้างหลังเสียวอ่ะ
เ
เฮ้ยคนด้านหลังเสียวอ่ะ
เอ๊
ไอ้คนหน้าสบายคนหลังเสียวจะหายแล้วอ่ะ ครับเขาเสียวเลยอ่ะ
โอ้ วู้ ว้าวตอนนี้มืดแล้วนะคะทุกคน โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลย แชฟก่อนแน่นๆนะ
แน่นๆนะลูกนะโอเค โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แชฟก่อนแน่นๆนะ โอ้ my god โอ้ ดูหน้า แชฟหน้าเสียเลยอ่ะ เป็นไงลูก
อยากขึ้นอีก
แชฟบอกอยากขึ้นอีก ไป โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ทำได้ไง แต่บอกว่าอยากขึ้นอีกอยากขึ้นอีกเหรอลูก สนุก
ของหนูมันค้างตรงไอ้วงกลมเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยแต่ไม่น่ากลัวนะสีเขียวน่ากลัวกว่า
ไม่น่ากลัวแรงไฟดับไหมเนี่ย
สีเขียวน่ากลัวกว่า เยอะโอ้
ไม่รู้หนูไม่ได้มองอะไรเลย
ใครอยู่หลัง ใครหันหลัง
ไปแล้วอ้าวขึ้นกันมาแล้วเหรอ แชปกอดอกกอดอกกอดอก กอดอก
มันมีอีกใช่ไหม มันมีอีกเหรอ
แชป แชป กลัวเปล่า กลัวไหม
It really
ตอนนี้พี่แบมจะมาลองเล่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระดานเหมือนกระดานต้นคลื่นอ่ะใช่ไหมกระดานโต้คลื่นเซอ
Surfboard หรือเปล่า
อ๋อ
Provides us not only with a great view, but it also engages the uh,
ตอนนี้เจ้าแบมเขาอยากเล่นเซอร์นี่อันนี้เลยกระดานโต้คลื่นเดี๋ยวเรามาลองดูไม่รู้หน้าจะแหกเปล่า
Cool thing about this tower is that you can
ดูพี่แบมดิดูพี่แบมดิพี่แบม อ่ามีการทรงตัว อ่าแบบนี้แบบนี้เย้เย้เย้ แรงไหม
ไม่แรงไม่ไม่เจ็บมันนุ่ม
ลอง
ได้ โอ้ ตาเลยอ่ะ
เอาอีกเปล่า
เล่นน้ำกันเราจะมามา
เอาอีกอ่ะ บอกพี่ก่อนดิ อะไร แบม แบม พี่แบม โอ้ยหัวจะปวดกับเด็กคลื่นแรงมากเนี่ยคลื่นแรงมากนะทุกคน ดูชัดสิ ตัวกระเพื่อม คลื่นแรงมากโอ้ย แจ๊บ ทำอะไร ทำอะไร ตัวไม่ถึงทำอะไรเอาเอา อะไรเนี่ยโอ้ยตายแล้ว ดูดูแชปดิ ที่นี่เขามีแบบว่าเป็นฟองสบู่แบบนี้ด้วยนะคะทุกคน เหมือนปาร์ตี้แบบว่าฟองสบู่เลยอะ ด้านหลัง แต่ว่าเขาจะเปิดไปรอบๆนะคะ ตอนเนี้ยไอเด็กๆทั้งสองคนมันไปไหนกันก็ไม่รู้นะ นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน แหม บ่ายสามโมงแล้วตอนนี้อากาศร้อนมาก แต่ว่าคนยังเยอะอยู่เลย เยอะเหมือนเดิมเลย